สวัสดีครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของเบาะสูงขายังไม่ถึงหรือขาสั้น วันนี้เรามีวิธีการแก้ปัญหานะครับ จะเอาเบาะเดิมไปปาดก็เสียดาย ราคาก็สี่ห้าร้อย เรามีวิธีการแก้ไขครับ ซื้อเบาะปาดมาเลยครับ ราคาห้าร้อยกว่าบาทครับ ไม่ต้องปาดเบาะเดิมด้วย เก็บไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนเบาะกันครับ
วิธีการเปลี่ยนเบาะง่ายๆนะครับ โดยการขันน็อตทั้งสองข้างออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดด้านหน้าออกนะครับ ถอดได้อย่างง่ายดายนะครับ ผมเดินวนอยู่ สองสาม รอบครับ ถอดเข้าถอดออก แงะทางด้านโน้น แงะทางด้านนี้ ถอดผ้าคลุมออกก่อน เปิดเบาะแล้วทำอย่างอื่นแล้ว ฮ่า ท่าทางจะไม่ได้เรื่อง ทำยังไงดีครับ ลองใช้ความพยายามอยู่นานพอสมควร เราก็ไม่กล้าแงะแรงครับ จนในที่สุดครับ ทนไม่ไหวครับ ไปหาช่างแสบครับ ช่างแสบรับจบทุกอย่างครับ พี่คนนี้ใจดีมาก เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ประจำหมู่บ้านของเราครับ งานแกก็เยอะพอสมควร ตอนไปถึงนี่แกกำลังทำกับข้าวให้เมียอยู่ด้วยครับ แกถอดอยู่นานเลยครับ นี่ขนาดช่างนะครับ แกก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันครับ เพราะว่ารถใหม่ยังไม่เคยถูกแกะมาก่อน มันก็จะแน่นนิดนึง ที่ไปดูรีวิวตามโซเชียลต่างๆว่าถอดง่ายนิดเดียว มันไม่จริงนะครับ อย่าหาทำนะครับ ไปให้ช่างทำดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยของรถของเรานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายของชุดแต่งหรือชุดสีหรืออะไรต่างๆ ช่างแสบของเราทำอยู่สักพักนะครับ เกือบชั่วโมงครับ จนในที่สุด แกก็สามารถที่จะใส่เบาะปาดเบาะใหม่เข้าไปให้เราเรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับช่างแสบ ในระหว่างนี้แกก็ประกอบ ส่วนต่างๆ เข้าให้เหมือนเดิม
เรียบร้อยครับ อย่าหาทำนะครับ ส่งช่างเถอะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ